แม่ตู้อยู่ผู้เดียว คิดว่าอยู่กับป้ากับลุงกับน้าสาว อยู่กับเจ้า
แม่ให้อยู่นำแม่ตู้กับน้องนะนี่ น้องเตยนี่ น้อง
ผมบ่อยู่นำเพิ่นเฮ้ย บางทีก็ไปอยู่เนาะ ไปๆ มาๆ เนาะ
เพิ่นไปก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้เนาะ เอาสู่แม่ตู้กิน กลางคืนก็มานอนนี้
โอเคเนาะ ฮู้ที่ว่าเพิ่นอยากได้นั่นแหละเนาะ
โดย โดย
ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
แม่น
หาหน่อไม้น่ะมันบ่
โดย
หาหน่อไม้ไปทางใด ไปหาหน่อไม้
ทางห้วย
ให้ได้หน่อไม้มาแล้วมาขาย
โดย
โอ้ มีบ่ ข่อยสิซื้อตอนนี้
บ่มี บ่ได้ไป
ไปแต่ละเทื่อไปกับไผ
ไปกับน้อง น้องพักโรงเรียนแล้วก็ไป
โอ้
เออ ไปสองคนเนาะพี่น้องเนาะ เลาะห้วยเลาะห้อง
ไอ้ตัวบี้ได้หยังมาให้เช้านี่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตู้คำปันสุขก็ได้อยู่ที่เฮือนน้องตาลเนาะ หรือว่าน้องเตยนั่นเอง ก็อยู่ที่เฮือนน้องเตยเนาะ หรือว่าน้องตาล ก็ได้เข้ามาในรอบบ่าย 2 โมงเนาะ ยังบ่กินทีก็บ่าย 2 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ตู้คำได้เดินทางมาแต่สวรรค์เนาะ ไปเวียกสะหวันนะเขต ทางทีมงานเฮาก็เอาข้าวน้ำไปให้ทางน้องกุ้งน้องก้อย และก็ได้มาพ้อกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้เด่น ตู้สิทธิ์ น้องตู้บีบ่ได้เข้ามา เพราะว่ารอบเช้าเพิ่นเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ทีมงานก็ต่างมีเวียกก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดเนาะ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเรียบร้อยก็มาหาสมทบมาเจอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็จะขึ้นไปกับตู้สิทธิ์เนาะ มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก่อนขึ้นไปก็ฝากหน่อยเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตู้คำแหน่พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ตู้คำจะได้มีคลิปใหม่ๆ ลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันพี่น้อง พี่น้องจะได้บ่เบื่อเนาะ จะได้มีคลิปใหม่ๆ ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง ไป ก็สิขึ้นไปหาทางน้องเนยพร้อมกันเนาะ กับตู้สิทธิ์และกับตู้คำพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดมื้อนี้เนาะ เพิ่นอยู่เฮือนไปกินข้าวกินน้ำกับหยัง ก็สิได้ไปถามเพิ่นพี่น้อง ไปกันเลยเนาะ ตัดภาพมาก็อยู่ที่เฮือนน้องตาลเนาะ สบายดีตู้
โอ้ย สบายดี ฮ้อนแดด
ฮ้อนแดดบ่
บ่ใส่บ่ได้
มื้อเช้านี่
ยามมื้อเช้าบัดหนาว
มื้อเช้านี่เอาข้าวไปให้น้องกุ้งก้อยบ่
โดย เทื่อแรก เนาะ ไปบ้านเพิ่น
เทื่อแรกบ่
ตู้สิทธิ์น่ะย่องข่อยว่าซั่น ย่องมาแท้เอาว่า
ย่องหยังอะนะ
ย่องให้ข่อยแบกสอบข้าว 50 โลตั้งใส่หัว
<laughs> ขึ้นเทิงเฮือนเลย
ขึ้นเทิงเฮือน
เนาะ ดีๆพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาแล้วเนี่ย เจ็บหลังเดี๋ยวนี้ บ่ไหว
เขา
บ่หยอก บ่เป็นหยังดอก
ได้อยู่เนาะ
โดย ได้
ยังแข็งแรงอยู่
โดย
อ่ะ ก่อยขอตัวก่อนเด้อ
โดย โดย
โอเคเนาะ พี่น้องเอ้ย ไป มื้อนี้ข่อยก็ขี่รถจักรมามื้อนี้ เพราะว่า ไปคนละทางมื้อนี้เนาะ
เตย อายุจักปีแล้ว 3 ปี บ่ต้องเรียนบ่
เออเนาะมา อ่ะสบายสบายดีเด้อตู้เด้อ
สบาย
สบายดีน้อง น้องเนย
ออกได้จักปีแล้ว
ได้2 ปี
คือบ่เรียนต่อ
บ่มีเงิน
อ๋อ บ่มีเงิน น้องเตยเจ้าอยู่กับไผลูกนี่มีข่าวว่าอยู่กับน้องบ่
โดย
มันน้องบ่ใช่
น้องไปโรงเรียน
โอ้น้องยังเรียนบ่
โดย
น้องยังเรียนอยู่ น้องเรียนอยู่ห้องใดล่ะ
ป.3
3
โดย
เก่งสละเนาะถาม
โดย
ตอบปั๊บปั๊บ ต้องอายเด้อคือ บ่าวมาถ่ายนี่คือถ่ายแหละ ส่งไปให้หลายๆคนเบิ่งลง YouTube เด้ เทื่อมีคนอยากมาช่วยเหลือเจ้า เทื่อมีคนอยากมาช่วยเหลือเจ้าเด้อเด้อ
โดย
น้องเตยเนาะชื่อแท้ได้มีบ่ชื่อแท้
ชื่อแท้ก็ชื่อเตย
ชื่อของเฮียนก็ชื่อเตย
โดย
ชื่อลิ้นก็ชื่อเตย
โดย
เฮือนบ่อันนี้เฮือนเจ้าบ่
โดย
ดินเจ้าเลยบ่
แม่น
ดินมูลทางใดลูกมูลทางใด
มูลทางแม่
มูลแม่
โดย
มูลแม่ป้าไว้ให้
โดย
อันแม่ก็พอได้ลูกอยู่ไส
แม่ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดอยู่ไส
อยู่เวียง
พอได้จ้ะ
พ่อก็ไปกับแม่
พ่อไปกับแม่
โดย
แต่เจ้าอยู่กับไผบัดนี้
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้อง
โดย
อยู่กับน้องสองคน
โดย
น้องกับผู้หญิง
โดย
น้องชื่อหยัง
ชื่อตาล
เตยกับตาลเนาะ
โดย
บ่ได้ตัวบ่อยล่ะ
บ่
อยู่กันสองคน
โดย
วัดข้าวน้ำได้กินอะไรลูกข้าวน้ำ
ซื้อเอา
ข้าวบ่ได้มีบ่บ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่เฮ็ดนาเขา
เฮ็ดกับไผเวลาเฮ็ดนา
เฮ็ดพ่อแม่ลงมา
บัดยามนานะ
โดย
ได้เฮ็ดนาข้าวนาแบบใดลูกรับจ้างบ่หรือว่านาแบบใด
หรือว่าเฮ็ดแล้วก็ปันกัน
เฮ็ดแล้วแบ่งครึ่ง
โดย
แบ่งครึ่งนี่ได้เท่าไรปีหนึง
ได้3-4 สอบ
3-4 ชอบตู้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งได้ 3-4 ชอบ
น้อยปานนั้นบ่ลูก
โดย
เฮ็ดนาบ่ได้กว้างบ่ เฮ็ดมีรถไถบ่เฮ็ดนา
เอ้า
จ้างคนไถบ่
โดย
พ่อเพิ่นเฮ็ดอะไรพ่อกับแม่เพิ่นพาเฮ็ดอะไร
รถไถเขา
รถไถคนใกล้
โดย
ยืมเขาเนาะ บ่ได้ก็
ตัวที่ว่าบ่าวถามตัวใดตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้ก็บ่ตอบเด้อ
โดย
บ่าวทายนี่ให้ทายอยู่เนาะ
โดย
ต้องถามก่อนบ่าวบ่ได้บังคับเนาะ ให้มาหาก่อนหมู่บ่าวคำบ่
โดย
<laughs>
บ่าวคำเป็นมาก่อนหมู่
โดย
เจ้าถามข่อยแม่ว่าข่อยชื่อหยังถามเบิ่ง
เจ้าชื่อหยัง
สั้นทำบ่ได้ฮู้จักกันเด้
แม่น
บ่าวชื่อซิดเด้อ
โดย
ชื่อซิด ออกโรงเรียน ถ้าออกโรงเรียนนั่น ออกห้องใดก็รู้
ป.5
ว่า
โดย
อ่านออกเขียนได้บ่
ได้
แต่กะ ยังบ่ได้มาตรฐานเนาะต้องม.7
แม่น
พู้นแหละเพราะว่า คันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยากด้วย เพิ่นบ่เอา มีแต่ไปไทยอย่างเดียว
ไปไทยก็ยังยากคือกันตู่เนาะ ต้องล้างจานอยู่หลังครัว
บ่
แม่น
คันเขียนบ่เป็นนี่บ่
แม่น
คำว่า คันว่าอันไปเสิร์ฟไปหยังรับออเดอร์ก็ได้เขียนคือเก่าแน่เนาะ
แม่นต้องได้เขียนเมนูนั้นเมนูนี้ไปให้เชฟอีกรอบหนึงเนาะ ถ้าเราบ่เป็นเพิ่นก็บ่ให้อยู่ใน ตัวรับลูกค้าหั้นเนาะหรือว่ารับออเดอร์
นะแล้วมาที่ถามอีก บัตรเงินดีอีหละเงินคำจะใส่นะใด หามาได้ใช้
แม่เฮาไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
โดย
พ่อแม่บ่ได้ส่งมาให้บ่
ส่งอยู่
เพิ่นส่งมาแนวใดทางใด
ทางร้าน
ห้าง
โดย
เจ้าก็ไปเอา
ร้านอยู่ลุ่มนี่
ห้างอยู่ในบ้านนี่บ่เพิ่นผากมาดูอยู่บ่
มีหันในบ้าน
15 มื้อฝากมาเทื่อ
เพิ่น
15มื้อ
ผากมาเท่าใดเท่าไรเท่าใด
2-3 แสน
2-3 แสนก็ประมาณ
500 600เนาะตุ
500
500
3 แสนแต่บ่ฮอดซ้ำ500นะ
เนาะ
ประมาณ400ปลาย
เพิ่นฮักเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นฮักกะฝากเนาะ
ว่า500กับ300,000กับ25,000 10ต่อ14มื้อ
15บ่
ต่อ15มื้อ
โดย
ซื้อข้าวซื้อน้ำอยู่ในหัด
โดย
มันสิพอกินบ่
บ่พอ
บ่พอกินเฮ็ดอะไรบัดนี้
หาหน่อไม้ตื้มบ่
โดย
<laughs> ยามนี้มันหายากเด้ยามนี้
บัดน้องไปโรงเรียนเด้ซะเอาเงินให้น้องอยู่บ่
โดย
มื้อเท่าไรไปโรงเรียน
มื้อ 5,000
มื้อ5,000
โดย
เอาเงินให้มื้อ5,000นี่กุ้มบ่เบิ่งมื้อ5,000 5,000น่ะ10มื้อครับ50
แม่น
เงินที่แม่ฝากมานะ
โดย
มันสิกุ้มบ่เวลาซื้อกิน ได้อยู่ในกินอีกบาท ได้อยู่ในกินอีก
เกลือเปรเป็นนัวอีกเนาะต้องใส่อยู่บ่เกลือเป็นนัว
บ่ บ่ได้ใส่
บ่ได้ค่อยใส่เนาะ
โดย
อันพี่น้องมันยังก็มีอยู่บ่ในบ้าน
มี
เพิ่นเฮือนเพิ่นอยู่ไส
เรือนอยู่เทิงกับอยู่ลุ่ม
ลุงป้าบ่
โดย
แต่ว่าชุเจ้าน่ะนอนอยู่นี่
โดย
กับน้อง
โดย
ห้องน้ำห้องในเด้ซะ
บ่มี
อาบน้ำอยู่ไส
อาบน้ำอยู่เรือน เรือนแม่เฒ่า
ทางใดเพิ่นไปเฒ่า
ไอ้ลังที่ต่อไฟมานี่บ่
โดย
โอ้คือ
ทำมาได้ไปอาบอยู่หั่น
เป็นพี่น้องกันเนาะ
เหตุอะไรไผคือได้มาสัมภาษณ์นี่ไผพามาตุคำบ่ไผตุ
น้องตุบี้
ตุบี้
เพราะว่าน้องตุบี้ว่าเคยเข้ามาถ่าย เอื้อยที่ว่าเพิ่นถ่าย เปิดใจกับผู้บ่าว
เปิดใจ
และ เพิ่นเอื้อยผู้นั้นเพิ่นเลย แนะนำให้รู้จักน้องสองคนนี้เพิ่นว่าเห็นอยู่นี่สองคนเอื้อยกับน้อง ตุบี้ก็เลยพาเขามามื้อนั้น นะก็มาถามความเป็นอยู่ป้า มื้อนั้นป้าเพิ่นก็ย่างมาเนาะคือเพิ่นสิเป็นป้าเจ้ามื้อนั้นเนาะ
โดย
เพิ่นก็ว่าลำบากทุกข์ยากอีหลี
คือบ่อยู่น้ำป้าคือบ่อยู่น้ำไม่เฒ่าซะ
เพิ่นก็หลายคนเนาะ
โดย
เกรงใจฉันนะว่า คือไฟนี่เพิ่นต่อมาให้นี่ก็คือว่า ซอยเพิ่นนำแม่นบ่
โดย
ซอยค่าไฟเพิ่นนำบ่
โดย
ข้าวกินข้าวมานี่ได้เห็นอะไรซะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
นึ่งเอง
ชื่อเอาบ่ไปชื่อข้าวมา
โดย
ชื่อเทื่อละเท่าไหร่
2 โล
เทื่อละ2 โลน้ำบ้านนี่เลยเนาะ
โดย
น้องเนาะ
2 โล กุ้มบ่2 โลบ่กุ้มเนาะ
มื้อหนึ่งกินหลายบ่กับน้อง
บ่
2 โลนี่กุ้มโดนบ่จังมื้อ
2-3 มื้อ
2-3 มื้อ
โดย
น้องไปโรงเรียนไปนะได้ค่ะ
ย่างไป
ไกลเถอะบ่โรงเรียนเพิ่น
ได้อยู่ในเทิง
โอ
โรงเรียนอันนี้บ่จอมเพชรนี่บ่
้
โดย
ที่ผ่านมานี่เนาะทางผ่านมา
อ๋อ หลายคนได้ย่างไปนำกันเนาะ
โดย
คำเลือกได้ ทำไมเลือกนี่รถถีบกับข้าวเอาตัวได้ รถถีบนี่คันหนึงข้าวกระสอบหนึง
<laughs> ถ้าเลือกได้นะให้เลือกเอาให้เจ้าเลือก
กันมีมนต์วิเศษ
ที่เนาะ
เสกให้เจ้า
เสกให้ได้ ให้เจ้าเลือกเอา
สองอย่างนี่เอาตัวใด
เอารถถีบให้น้อง
เอารถถีบให้น้อง
โดย
อยากได้รถถีบให้น้องไปโรงเรียน
โดย
น้องจักปีน้อง
10 ปี
ซ้ำกันครับอันนั้น น้องน้ำคิง
แม่น
แต่ใหญ่เติบเลยเนาะ
แต่ผู้นี้สิใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่า น้องคิมสิน้อยกว่า
อ๋อ เอา
เพิ่นก็ย่างไปเนาะ
คำเลือกรถถีบผัดบ่มีข้าวกินแน่ แต่อยากให้น้องได้รถถีบขี่ไป
โดย
เพราะว่าเห็นหมู่เพิ่นมีรถถีบ
โดย
ขี่บ่
โดย
ประตูก็เป็นหูโป่งอยู่บัดนี้เนาะ คนกำลังใหญ่เลยเนาะบัดนี้
แม่น
กำลังขี่ ขึ้นเช้าเนาะ กลางค่ำกลางคืนก็นอนก็ล็อกประตูบ่ได้มีคนมาหาบ่
บ่
โอ้อันนี้ก็ปีนเข้าก็ได้อันนี้เนาะ
ทวนนี่บ่ตู้
แมน
บ่ได้ปิดเลยเนาะ
ปีนแหละบ่อยู่ดอกอันนี้
อืม
เป็นห่วงอยู่เรื่องความปลอดภัยขี่ม้าขี่ขาว เข้าไปโอ้ยคือในข่าวพอแห้งเนาะอันนี้เนาะ พ่อแม่เพิ่นบ่ได้ว่าจะเอาไปอยู่นำบ่จ้ะ
เฮาเลาให้อยู่นำน้อง น้องไปโรงเรียน
คือ บ่พาไปนำกันเบิดโลดจ้ะ
มันเข้า
เพิ่นจะให้น้องเข้าโรงเรียนก่อน
โดย
เพิ่นสิให้น้องเข้าโรงเรียนฮอดห้องได้
บ่รู้
มาบ่พ้อน้องเพิ่นจำเนาะ
แม่น ไปโรงเรียน
ต้องมือพักเนาะเขาจะมาเจอกับน้องเพิ่นเนาะ
แม่เดี๋ยวช่วงแรกก็ได้เนาะ ช่วงแรกจักโมงคนเลิกโรงเรียนค่ำบ่
3-4 โมงนะเนาะ
ประมาณนั้นเนาะ
โอ้อยากให้น้องได้รถถีบ
โดย
เขาก็ไปชื่อเอาบัดแนวกินเด้ ได้กินนี่
ซื้อ
ซื้ออยู่ไส
อยู่ร้าน
มีแบบห้านเฮ็ดแนวกินบ่
โดย
ใครอยู่ยัง เป็นดินของตัวเองเนาะ
แม่น
ยังใครอยู่ระดับหนึ่ง
แต่ดินตัวเองก็อยู่ในโพดเนาะ
แต่อันนี้ ยังเป็นห่วงความ
ปลอดภัยบ่ดู
ปลอดภัย เป็นห่วงความปลอดภัยพี่น้องเนาะเฮือนชานเพิ่น นับมือเพิ่นปัดใหญ่บาด ห้องน้ำบ่มีติบ่มี
ถ้าปวดท้องค่ำคืนก็ได้แล่นไปพุ่นบ่
โดย
เออเนาะพี่น้อง
แม่เพื่อนไม่เท่า
ผู้ไม่เท่าพี่น้องทางหลังพุ่นเนาะ
ให้อยู่ก็ยังมีไฟฟ้าเนาะต่อไฟฟ้าใช้น้ำมัน
ไผพากะหาก็ได้เมื่อวานนี้จักบ่
โดย
เป็นยังไงนะ
เอาค่อยมาเพิ่นว่าตัดเพิ่นตัดออกว่ะ
ให้ตัด
มันขาด
มันขาด
โดย
เพิ่นต่อให้
โดย
มันขาดเนี่ยเพิ่นบ่ได้ต่อเนาะก็บ่ได้ใช้เฮิงเติบแม่นบ่
โดย
เออ
แม่กับพ่อนี่จากกันจากไปโดนเติบไปบ่ จากไปทำงาน
2 เดือน
2 เดือน
เพิ่นไปเฮ็ดงานยังฮู้อยู่บ่
เราไปเฮ็ดเฮือน
ก่อสร้าง
โอ้ก่อสร้าง เฮ็ดผู้เดียวอีกเนาะแม่นบ่
โดย
ที่จะว่ามื้อน่ะ
อ้าวไปสองคนเฮ็ดผู้เดียว
พ่อเฮ็ดผู้เดียว
แม่เนี่ย
แม่บ่ได้เฮ็ดเนาะ เอาลูกเอาน้องบ่
ไอ้น้องอีก
น้องสองคนคือว่า
น้องน้องน้อยเลยสองคน เจ้าเป็นลูกกก
โดย
ใครอยู่เนาะยัง ไปนำกันผัวเมียจังบ่ปะ
แม่น
กันแต่ว่าบ่ใครนี่สองคนบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่
แม่น
เอาเนาะ พี่น้องนี่ มีหยัง อยากเว้านำบ่มีหยังอยากเว้านำ ข่อยบ่เรื่องกลุ้มใจมีเรื่องหยังบ่ กูมือนี่ อยากได้หยัง อันดับแรก คิดแบบในใจว่าอยากได้แน่อยากมีหั้นนะ
แม่น อยากมีคือหมู่จังซี่เนาะมีหยังแน่
สิ่งที่ตัวเองสิ่งที่น้องเต้ยคิดว่าสำคัญที่อยากมีตอนนี้ ว่าเบิ่งอย่า เทื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นอยากช่วยเฮา มีอยู่บ่ เจ้าขาดเหลือหยังในเฮือนเจ้าน่ะ สิ่งที่เจ้าบ่มี ฮะ
เราบ่มีห้องน้ำแล้วก็ไฟฟ้า น้ำ
ห้องน้ำ แล้วก็ไฟฟ้า เนาะ
น้ำไฟฟ้าแล้วก็น้ำ
แล้วก็น้ำ
เฮือนนี่ ขออยู่อย่างที่ไปก่อนก็ได้เนาะ
โดย
แค่นั้นว่าได้ห้องน้ำ
โดย
มันเป็นไปได้เนาะ
โดย
ห้องน้ำไฟฟ้า
สามอย่างเนาะตู้เนาะ
แล้วก็น้ำ
เจาะน้ำบาดาล แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ
บัดน้ำเด้อีหลาเจ้าใช้จังได๋
เฮาไปขอเอาอยู่เฮือนแม่เฒ่า
หาบมาบ่
โดย
หาบหิวมา
โดย
หิวมันเทสเองเลยเนาะ
โดย
เนาะ
ซักเครื่องซักของกัน ไปเอาน้ำมาซักอยู่พี่บ่หรือไปซักอยู่เพื่อนเพิ่น
ไปซักอยู่
เอา
มันไก่มันหาบเพื่อสิซักแล้วเนาะก็คือสิได้หาบ
ยังมีแม่เฒ่าเนาะยังมีแต่แม่เฒ่า
แม่เฒ่านี่เป็น แม่ของแม่เนาะตู้เนาะ
แม่น มันแม่เฒ่าเพิ่นอยู่กับไผซะ
อยู่คนเดียว
เอา
เอ้าคือบ่อยู่นำกันคือบ่อยู่นำแม่เฒ่าโลดจ้ะ
เฮาก็เมื่ออยู่นำลาวอยู่
โอ้
เอาไปไปมามา
โดย
แม่เฒ่าจักปีแม่เฒ่า
บ่ฮู้
เฒ่าเติบบ่
โดย
คือบ่อยู่นำแม่เฒ่าซะ
จักว่าเพิ่นแม่บ่เอาไปนำนี่ให้อยู่นำแม่ตู้นะอันนี้
เนาะ
ให้เบิ่งแม่ตู้นำบ่
โดย
โอ
แต่ว่าอีห้ล่าไปไปมามา
โดย
อยากนอนเฮือนตัวเองนำ
โดย
เฮือนแม่ตู้ได้สลังใหญ่เติบบ่
ใหญ่
ทางหลังนี่ไปจัก
แม่น
โอ้เป็นเฮือนยกสูง
หากแต่ว่าติดกันบ่กับเพื่อนเพิ่น
กับบ่ติดตู้คนละภาคหัว
แม่ตู้อยู่ผู้เดียวคิดว่าอยู่กับป้ากับลุงกับน้าสาว อยู่กับเจ้า
แม่ให้อยู่นำแม่ตู้กับน้องนะนี่ น้องเตยนี่ น้อง
ผมบ่อยู่น้ำเพิ่นเฮ้ย บางทีก็ไปอยู่เนาะไปไปมาๆเนาะ
โดย
เพิ่นไปก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้เนาะ เอาสู่แม่ตู้กิน กลางคืนก็มานอนนี้
โอเคเนาะฮู้ที่ว่าเพิ่นอยากได้นั่นแหละเนาะ
โดยโดย
ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
แม่น
หาหน่อไม้น่ะมันบ่
โดย
หาหน่อไม้ไปทางใดไปหาหน่อไม้
ทางห้วยใหญ่
ให้ได้หน่อไม้มาแล้วมาขาย
โดย
โอ้มีบ่ข่อยสิซื้อตอนนี้
บ่มีบ่ได้ไป
ไปแต่ละเทื่อไปกับไผ
ไปกับน้องน้องพักโรงเรียนแล้วก็ไป
โอ้
เออ ไปสองคนเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ตัว
เลาะห้วยเลาะห้อง
ไอ้ตัวบี้ได้ยังมาให้เช้านี่
ได้ปิ้งไก่แล้วก็เพิ่น
โอ้แม่นบ่อันหอยนั่นนะ
ดี
โดย
เพิ่นมาแต่เช้าได้เพิ่นมา
แต่เช้าพุ่นบ่ตุ
แม่น
เพิ่นซื้อปิ้งไก่มาฝากกับเพอบ่
แม่น
เอาโดยโดย
เพิ่นข่อยบ่มีหยังให้
เอาเงินให้บ่ตุ
ข่อยสิเสกเงินให้ ได้เงินอีหลาจะเอาไปซื้อแนวบ่ดีเด้อ
โดย
เจ้าต้องเป็นเด็กดีเด้อ
แม่น ซื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์เนาะ
ซื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์ในอยู่ในกิน
สิ่งที่ จำเป็นใช่กับครอบครัวเฮานี่แหละ
กันให้แต่บ่าวฮู้ไปซื้อแนวบ่เป็นประโยชน์นะบ่าวบ่เอาให้เด้
โดย
เดี๋ยวสิถามสิสืบ
จะเป็นลูกพระเพิงนะบ่
เดี๋ยวสิสืบเบิ่งเบิดสืบถามพ่อบ้านเด้อสิไปถามว่าเจ้าอยู่จังใดสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ชื่อข่อยบ่ชื่อหยังอันนี้ชื่อหยัง
ตู้คำ
ตัวซอ
ซี
<laughs> ตุซิดไอตุซิดไอตุซิดไอตุบี้เนาะไอตุ
ข่อยย่างมา
ไอตุเด่น
ข่อยย่างมาข่อยทุกคำเลยขี่รถข่อยย่างมากิน
ที่รู้จักมาปะเนาะ
เอาอีหล่ะสู้เด้อสู้เด้อดีนะรู้จักความเนาะ
แม่น
คันเวลาผู้ใหญ่เอาหยังให้กะเอาก็ขอบใจเพิ่นเด้อ
จักหวายเนาะ
ง่ายเอา
จักความพี่น้องเอ้ย
เป็นเด็กดีโอ้ยเสียดายผมมาบ่พอน้องสาวเนาะ
แม่น ไปโรงเรียนเด้ รอบบ่าย
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າພໍ່ແມ່ຖິ້ມເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າພໍ່ແມ່ໄປ
ປະ
ສູ້ຊີວິດ
ສູ້ຊີວິດລ້ຽງຄອບຄົວ.
ລ້ຽງຄອບຄົວແຫຼະ ຄັນຊິຢູ່ນຳກັນນີ້ ແຮ່ງບໍ່ມີວຽກເຮັດ ບໍ່ມີຫຍັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ. ຄືຊິແມ່ນໄຮ່ນາກໍບໍ່ມີຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ມີໄຮ່ມີນາ ພໍຈະວ່າໄດ້ເຮັດນາລ້ຽງແຕ່ລະປີເນາະ.
ໄດ້ເນາະ.
ຄືບ້ານເຮົານະເນາະ. ແມ່ນ ບ້ານເຮົານະ ມີຄົນມີນານະ.
ມີນາເນາະ ນາຫຼາຍ ບາງຄົນ
ສອງສາມທົ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຜູ້ລະ 100 200 ເນາະ.
ໂອ້ ເຂົ້ານີ້ປີລະ 200-300 ສອບ.
ແມ່ນ ກະມັນກະພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ຕູ້ຄຳປີກາຍນີ້ກໍແມ່ນໄດ້ 500 ສອບ.
ໂອ້ ສາທຸ <laughs> ປະມານ 80 ໂຕ.
80 ເນາະ.
ແມ່ນ 80 ສອບ ກະພໍຢູ່ໄດ້ເນາະ. ພໍມີທຶນໝູນເດ້.
ຂ້ອຍກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ເຂົ້າທ່ຽງກັບປີ້ງໄກ່ມື້ນີ້ເນາະ.
ເອົາໄມ້
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໄດ້ມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນເປັນຄັ້ງທີສອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເພິ່ນກໍເນາະ ທາງເຮົາກໍຖາມ ແຕ່ທີມງານຖາມວ່າສິ່ງຈຳເປັນນ້ອງຢາກໄດ້ຄືອີ່ຫຍັງເນາະ. ນ້ອງຢາກໄດ້ຫ້ອງນ້ຳກັບໄຟຟ້າ ແລະກະໄດນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຍັງໃຊ້ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ເພິ່ນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ໄຟຟ້ານີ້ເພິ່ນໃຊ້ກັບແມ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະ. ນີ້ເພິ່ນຕໍ່ ມື້ຕູ້ຄຳມານັ້ນເພິ່ນຕັດ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕໍ່ເນາະ ສາຍຂາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍຕູ້ຄຳມາມື້ນີ້ເພິ່ນຕໍ່ໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ຜູ້ ພາກຮົ້ວສອງຮົ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນລະພາກເລີຍເນາະ ເຮືອນຫຼັງເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຫຼັງນະ ເຮືອນແມ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະ. ຄືຊິແມ່ນແມ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະ ອັນນອນຢູ່ນະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ນອນເນາະ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄືຊິແມ່ນແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ເພິ່ນກະໄດ້ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ ຫຼືວ່າຢູ່ກັບນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະໄດ້ຮູ້ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ແບບວ່າຢູ່ກັບນ້ອງສອງຄົນເນາະ ແຕ່ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ໃຫ້ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ ເພາະວ່າຄວາມທຸກຍາກນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍ່ແມ່ນີ້ມີ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນປະຖິ້ມໄວ້ກັບ ຕ້ອງຈຳເປັນຕ້ອງຖິ້ມລູກນ້ອຍໄວ້ ເພາະວ່າເພາະຄວາມທຸກຍາກລຳບາກ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນມາລ້ຽງຄອບຄົວຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ ພີ່ນ້ອງ ຕູ້ຄຳກໍຄືຊິຂໍຕົວຈົບຄລິບເນາະ. ກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝູ່ເພື່ອນເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງຕູ້ຄຳແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ ແລະກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງຕູ້ຄຳໄປ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຕູ້ຄຳກໍຄືຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.